ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะเตรียมการปลูกถั่วเขียวกันเลยนะคะ อุปกรณ์ก็พร้อมแล้วนะคะ เราก็ไปปลูกกันเลยค่ะ ค่ะขั้นตอนแรกเลยนะคะ หลังจากที่เราเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยนะคะ เราก็นำทิชชู่ที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปในกล่องเลยค่ะ ค่ะหลังจากนั้นก็นำเมล็ดถั่วเขียวที่เราแช่น้ำไว้ประมาณ 6-12 ชั่วโมงนะคะ มาหยอดใส่ลงไปในกล่องเลยค่ะ หยอดลงไปเลย หลังจากนั้นเราก็หยอดใส่กล่องที่2ด้วยนะคะ หยอดลงไปเยอะๆเลยค่ะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็นำสเปรย์นะคะที่เราเตรียมไว้นะคะ เป็นสเปรย์ที่ใส่น้ำเปล่าไว้นะคะ ฉีดลงไปในกล่องนะคะ ให้ชุ่มเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็นำฝากล่องนะคะ มาปิดให้สนิทก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ค่ะสำหรับเมื่อกี้นะคะ ได้รับชมขั้นตอนการปลูกถั่วเขียวไปแล้วนะคะ จากนี้นะคะเราไปรับชมขั้นตอนการปลูกข้าวโพดกันเลยค่ะ
สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการเพาะปลูกเมล็ดข้าวโพดนะครับ ซึ่งผมจะใช้วิธีการใช้ทิชชู่ในการเพาะปลูกเมล็ดข้าวโพดนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีดังนี้นะครับ ก็คือ 1 กล่องพลาสติก 2 น้ำเปล่านะครับ 3 ทิชชู่แล้วก็ ตัวเด่นหรือพระเอกของเราเลยก็คือข้าวโพดนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะนำทิชชู่นะครับ ใส่ลงในกล่องพลาสติกนะครับ ซึ่งผมจะพับทิชชู่ก่อนนะครับ เพื่อความ จะใส่สะดวกง่ายกว่านะครับ พอเรา พับเสร็จแล้วก็จะทำอะไรง่าย ครับสำหรับตอนนี้นะครับผมก็ได้นำน้ำฉีดใส่ กล่องพลาสติกที่มีทิชชู่อยู่ เป็นเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะนำ เมล็ดข้าวโพดนะครับ ที่เตรียมไว้นะครับ ใส่ลงไปใน กล่องพลาสติกเลยนะครับ ครับสำหรับตอนนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการเพาะเมล็ดข้าวโพดเสร็จแล้วนะครับ มาดูกันว่าอีกประมาณ 1-3 วันเมล็ดข้าวโพดของผมจะงอกขึ้นโตแค่ไหนนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ผ่านมา 1 วันนะครับสำหรับการปลูกข้าวโพดของผมนะครับ ก็ ยังไม่ได้งอกเลยนะครับ วันนี้มาดูวันถัดไปนะครับว่าข้าวโพดของผมมันจะงอกขึ้นหรือไม่นะครับ
ค่ะพวกเราก็ขอจบกิจกรรมการทดลองนะคะ ที่เกี่ยวกับการเจริญเติบโตของรากและโครงสร้างของปลายราก ไว้เพียงเท่านี้นะคะ หากพวกเราทำผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้มาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ